นิสสันนาวาร่า Double Cab
เปิดกองถ่าย
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับดาราเดลี่บันเทิงค่ะ ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าละครแนวบูแอคชั่นเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนละครเสมอค่ะ ล่าสุดนะคะมีอีกหนึ่งละครที่น่าจับตามองนั่นคือละครแนวบูแอคชั่นเรื่องมือเหนือเมฆค่ะ งานนี้นะคะก็ได้ผู้จัดฝีมือเนียบหน้าหล่อด้วยพี่โอลิเวอร์บีเวอร์มาเป็นผู้จัดให้กับละครเรื่องนี้ค่ะบรรยากาศการถ่ายทำจะเป็นยังไงจะคึกคักบู๊สนั่นจอขนาดไหนนะคะ ตามหญิงส่องไปเลยค่ะกับช่วงเปิดกองถ่ายค่ะ
มาแล้วจ้าหญิงสองสีคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือหมัดศอก ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเตรียมหมัดมวยกันไว้ให้ดีๆ งานนี้มีมันค่ะ กับละครสายบู๊มือเหนือเมฆของผู้จัดหน้าหล่ออย่างโอลิเวอร์บีเวอร์ วันนี้มีซีนบู๊ดุเดือดมาฝาก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย
ก็หลังจากที่เกิดการยิงกันแล้วก็ผมพลาดถูกยิงที่ขาแล้วก็กลับไปไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้เพราะว่าตำรวจก็เต็มไปหมดกลับบ้านก็ไม่ได้กลับที่ไหนก็ไม่ได้ผมก็เลยต้องไปที่ตลาดไปขโมยไก่เขาเพื่อเอามาประทังชีวิตสุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองด้วยการชักปืนเนี่ยชักอาวุธเนี่ยสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งๆที่ปืนผมมันไม่มีลูกเพื่อเป็นการฆ่าตัวตายด้วยเนืองๆเห็นเขากระซิบผมบอกว่าในรอบน่าจะสิบกว่าปีสิบห้าปีมั้งเขาไม่เคยเล่นบู๊แบบนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นสามารถพยัคฆ์อรุณโดนจับหักเข้าเข่าผมก็สงสารแกแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะใช่ไหมมันก็ต้องก็ต้องเล่นให้จริงนะครับแต่พี่สามารถก็ก็ยังถือว่าเป็นบรมครูเรื่องทางมวยแกก็มีทักษะอยู่แล้วผมก็ไปเคาะเคาะเคาะแกแกก็เต็มที่ก็ถือว่าแกมีสปิริตสูงมากนะครับ
ทั้งหล่อทั้งเก่งแถมงานเนี้ยบสมจริงขนาดนี้ โอ้ยหญิงแพ้ค่ะ มาต่อกันที่เจ้าของฉายาเพชรฆาตหน้าหยกอย่างสามารถพยัคฆ์อรุณ งานนี้รับบทสำคัญเป็นผู้เลี้ยงดูนางเอกตั้งแต่ยังเด็กจนเติบโต และเกิดเหตุการณ์ต่างๆตามมา เอาเป็นว่าให้เจ้าตัวเล่าเลยดีกว่าเนาะ
Character เรื่องนี้ก็คงเดิมๆ คือเป็นครูมวยของพระเอกทั้งสามคน คือจริงๆเขาก็เก่งอยู่พวกนี้เข้ากับเราเขาไม่เขินไม่อะไรมันก็จะง่ายขึ้นครับ อ๋อซีนฉากบู๊ก็เหนื่อยอยู่ครับ เพราะเราเองก็อายุเยอะแล้วแล้วเราไม่ได้เล่นบู๊มานาน ก็จริงๆ เทคนิคเราไม่มีอะไรมากมาย คือเราเป็นมวยอยู่แล้ว แล้วเวลาเล่นคิวบู๊มันจะง่ายขึ้น พี่เวอร์ติดอำฮะ ก็จะอำทุกคนกระทั่งผมยังโดนอำแต่เราก็เอออตามไปฮะ ก็ดีบรรยากาศในกองจะได้ไม่ซีเรียสครับ ทันก็พวกนี้คือเขาเด็กก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ แต่ก็เล่นกับทันมาก็หลายเรื่อง ก็ส่วนมากก็จะเล่นด้วยกันบ่อยอยู่
ถึงคิวพระเอกหนุ่มหล่อขวัญใจหญิงกันบ้าง นั่นก็คือหนุ่มทันธนากร โดนรุ่นพี่เมาส์มาแบบนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างนะ
เขาต้องการแบบว่าดูสมจริง แต่ก็มีแอบแบบว่าดูซีนต่างๆที่แบบดูดูดูจริงดูแรงมากขึ้นอีก ก็มีซ้อมแบบดึงสลิงกระโดดมาใส่กันปั้ง แล้วก็ดึงสลิงกระแทกข้างฝานู่นนี่นี่นั่น อย่างผมอะพี่เวอร์จะรักเป็นพิเศษครับ ต้องเอาโต๊ะมาตีตีตลอดเลยทุกซีนเลยส่วนใหญ่ไม่กระแทกโต๊ะก็โต๊ะมาฟาดเลยประมาณนี้โชคดีที่ผมเป็นคนที่เรียนรู้เรื่องแอคชั่นมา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 พอสมควรก็เลยรู้ว่าจังหวะรับรับตรงไหนเอาตรงไหนเอาทางแข่งเข้าอะไรประมาณนี้หรือเวลาม้วนกระแทกลงไปกับพื้นแล้วควรจะตรงไหนลงแล้วพลิกให้ทันอะไรประมาณนี้ครับซีนวันนี้นะครับก็มีหลายหลากซีนก็คือเราเริ่มพ่อเริ่มพิการพ่อบอกว่าเป็นอัมพาตเราก็เริ่มมาใหญ่แทนตำแหน่งพ่อคราวนี้ก็เริ่มต้องเริ่มเก็บพวกที่เคยสวามิภักดิ์กับพ่อเราอ่ะแต่เขาไม่ยอมรับเราเราก็เลยมาเก็บเก็บเก็บอะไรประมาณนี้
คุณผู้ชมค่ะ งานดีแบบนี้หญิงไม่พลาดแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าให้ฝากละครทิ้งท้ายไว้หน่อยละกันค่ะ
ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ มือเหนือเมฆมันก็มีทุกรสมีบูมีชีวิตมีสนุกคมเฉือนคมระหว่างพระเอกสามคนเขาก็จะเฉือนคมกันเอง ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สนุกแน่นอนครับ
ได้พูดคุยกับเหล่าบรรดานักแสดงของละครเรื่องนี้แล้ว รับรองเลยนะคะว่าน่าติดตามมากๆ รับรองเลยค่ะว่าบูสนั่นมันสมคำล่ำลืออย่างแน่นอน แต่ที่น่าติดตามไม่แพ้กันก็ต้องช่วงนี้เลยนะคะซุปตาสตาแกรมค่ะ เอ๊ะเจซุปเขาจะเอาภาพของเหล่าคนดังคนไหนมาเมาส์มอยนะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วงซุปตาสตาแกรม
ฮัลโหลค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักของเจซุปทุกคน วันนี้เจจะพาไปแสดงความยินดีกับหนุ่มหล่อม้าจุฑาวุฒิกัน ที่ใกล้รับปริญญาแล้ว ยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเนหา มาต่อกันที่ดาราสาวสวยอย่างพลอยเชอร์มานกันบ้าง ที่ภาพล่าสุดช่างเผ็ดร้อนแบบสุดๆ เอาเป็นว่าคะแนนความเซ็กซี่ เจซุปให้ สิบ คะแนนเต็มเลยค่ะคุณค่ะ อีกหนึ่งทหารหนุ่มหน้าใสกลุ่มใจสาวๆ บูมกิดก้อง เจซุปเนี่ยแหละคนหนึ่งที่นับวันรอหนุ่มบูมออกจากกรมมาเล่นละครให้ดู นานแค่ไหนเจก็จะรอนะคะหนุ่มบูม มาต่อกันที่ดาราสาวเสียงสูง อย่างสาวปันปันสุทัศตากันบ้าง ถึงแม้จะมีข่าวไม่ดีบ้าง สาวคนนี้ก็ยิ้มสู้เสมอ ต้องยกนิ้วให้กับสาวปันปันจริงๆ นับถือค่ะนับถือ คนสุดท้ายอดีตหนุ่มบอยแบนด์แดนวรเวทของเจ ไม่ว่าจะโพสต์รูปไหนก็หล่อน่ารักไปหมดอ่ะ ว่าไหมคะคุณผู้ชม <laughs>
แหมดาราในช่วงซุปตาซาแกรมของเราในวันนี้นะคะสวยหล่อคะแนนเต็มสิบกันทุกคนเลยแหมเห็นแล้วกริ้วเบาๆนะคะก็จะจากกันไปในวันนี้ค่ะแอนฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับนิตยสารแพรวฉบับครบรอบวันเกิดค่ะปีนี้เนี่ยเขามาในธีมของ Better Together ค่ะด้วยการขึ้นปกของดาราคู่จิ้นสุดฮอตอย่างณเดชน์คูกิมิยะและสาวยายาอุรัสยาค่ะมีบทสัมภาษณ์กันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของชีวิตความรักและก็ยังมีเรื่องราวของเย็นเย็นฮาป้าเรียกว่าเป็นน้องหมาสุดที่รักของทั้งคู่นะคะที่มาร่วมอวดโฉมในแฟชั่นเซตนี้ค่ะติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้นะคะในนิตยสารแพรวฉบับวันที่ สิบ กันยายนนี้นะคะรวมไปถึง Facebook นิตยสารแพรวรวมไปถึงเว็บไซต์ แพรว ดอท คอม ด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแอนก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าชุดพิธีกรจากท็อปปิ้งแล้วกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่ค่ะกับดาราเดลี่บันเทิงเวลาเดิมเวลานี้นะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง สามสิบสี่ อมรินทร์ทีวีวันนี้แอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ